กระผมขอเปิดโครงการ ฝึกอบรมเสริมสร้างขีดความสามารถสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรผู้นำอสจชต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ สิบ อำเภอกรงปินัง ณ บัดนี้
แถวตรง หน้าไว้หัด ยกธง